บอกว่าทำไมครูอะสวดมนต์แป๊บเดียวครูตั้งเป้าหมายมากมายนะคะ ในการสวดมนต์ครูบอกว่าครูเป็นนักตั้งเป้าหมายอยู่แล้วต้องบอกก่อนนะคะเออครูถามครูโซลีว่าแล้วเธอสวดมนต์เพื่ออะไรเขาบอกทำให้ใจสบายอ๋อไม่ใช่ครูแล้วนะคะ ถ้าสวดมนต์ของครูนะคะ ครูจะต้องมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันทำแล้วมันต้องเจอได้อะไรนะคะ มันต้องมีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นกับเรานะคะ เราจะได้ออกไปบอกผู้คนครูฟังหนังเรื่องหนึ่งไอ้ครูวันนั้นครูได้ไปเอ่อไปนวดให้สามีเนาะสามีครูชอบดูหนังเนาะชอบดูหนังนะคะ ก็จะมีหนังเรื่องหนึ่งที่พูดถึงพระเยซูคริสต์นะคะ พระเยซูท่านถูกถูกถูกตรึงด้วยกางแขนแล้วก็ถูกถูกแทงเหมือนรูนะคะ เจาะจนตายเนาะใครๆก็เห็นว่าท่านตายแล้วนะท่านตายแล้ว แต่ท่านก็ทำปาฏิหาริย์ให้เห็นว่าท่านไม่ได้ตายนะคะแล้วท่านพูดคำหนึ่งที่ครูรู้สึกครูก็ชอบมากๆเลย เราไม่เคยจากพวกเจ้าไปไหน เราอยู่ตรงนี้ของเราตลอดเวลา เราไม่เคยทอดทิ้งพวกเจ้าครูฟังแล้วครูอินมากเลยนะครูหลงรักพระเยซูเลยนะคะ <laughs> นะคะ แล้วครูก็เออแล้วมีนายทหารคนหนึ่งที่ตามล่าจะฆ่าพระเยซูเนาะพอเขาอะเห็นกับตาแล้วว่าพระเยซูท่านตายนะท่านตายแล้ว แล้วทำไมถึงมานั่งกินข้าวกับคนอยู่อยู่ในห้องนั้น แล้วทหารเนี่ยก็เลยกลับใจนะคะ ไม่ไม่ฆ่าพระเยซูต่อนะคะ ไม่ตามล่าแล้วตามหาตามไปเจอแบบพระไปพระเยซูเนาะแล้วก็ได้เจอปาฏิหาริย์หลายครั้งแม้กระทั่งไปไม่มีอาหารกินอยู่ดีก็มีมีปลาจับเท่าไหร่ก็ไม่เจอ พระเยซูบอกว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็เข้าไปจับปลาแล้วได้ปลาแล้วตอนที่พระเยซูจะไปนะคะเขาก็บอกว่าพวกเจ้าออกไปเผยแพร่นะคะ ความรู้ เออเรียกว่าทุกคนต้องมีเมตตานะพระเยซูสอนเรื่องเมตตานะครูก็ขนลุกนะเออเหมือนแบบมีทหารที่เข้ามาที่จะมาฆ่าคนที่นับถือพระเยซูนะแต่ทหารท่านนี้บอกว่าจะไม่มีการฆ่ากันอีกแล้ว จะไม่มีการทำร้ายกันอีกแล้วนะคะ จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็เรียกว่าสันติสุขของโลกเนาะนะคะ ก็ทำให้แบบว่าเออคนที่ผู้ชายกลุ่มนั้นนะคะก็เป็นคนที่ออกมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะในหนังเรื่องนั้นนะก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยจำไว้นะพระเจ้าทุกศาสนาเลยนะคะ ท่านเป็นคนดีนะ พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยนะคะ คุณเองนะคะจะเป็นคนทอดทิ้งพระเจ้านะคะ คุณทอดทิ้งตัวเองจากความดีเนาะไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีนะคะทำให้คุณไม่เข้าใจหัวใจพระเจ้านะคะ พระเจ้าทุกพระองค์เป็นคนดีนะคะ <laughs> เป็นคนดีมากด้วยถ้าไม่มากจริงเราไม่ไม่สามารถปลดปลดความทุกข์ให้กับพวกเราได้นะคะ